สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้มาส่งงานกับ Toyota Fortuner นะครับ สตาร์ทรถครับ อันนี้นะครับ สตาร์ทรถมานะครับ Daylight New Audi นะครับ ตัวใหม่เลยนะครับผม จะกวาดแบบนี้นะครับ แล้วเติมแสงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ตัวไฟเลี้ยวจะเป็น Turn Running นะครับ ตัวนี้นะครับ ของเดิมเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ลูกค้าปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector นะครับ BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ มาคู่กับกรอบวงแหวนนะครับ เป็นพอร์ตพาราเมล่านะครับ นี่นะครับ ไปตามครับ ตัวนี้นะครับสกรีนโลโก้ร้านนะครับ ที่ตัวเลนส์นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ หลอดไฟ LED ที่ตัดหมอกล่างนะครับ เปิดขอทางนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยวเป็น Turn Running นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยน projector เรียบร้อยนะครับ เส้นคัทเอาท์คมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงเปิดทีสว่างทั้งซอยนะครับ มาดูแสงผ่านฟิล์มครับ
ฮัลโหลครับ ครับผม
แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector นะครับ เส้นคัทออฟคมๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ